เฮ้ยดูสวยสวยเลยมันหุ้งชิลาต่อยเข้าไปตายดูดึกขึ้นกับปลาเอ้ยมันยังไงล่ะพ่อมึงอ่ะมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วอ่ะคู่อาริผมโอ้โหโอ้โห สวัสดีครับพบกับผมห้องการทดลองวันนี้เราอยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ครับผม โอ้ วันนี้ครับผมก็เบื่อไม่มีอะไรทำครับผมไม่รู้จะทำคลิปอะไรดี แหมมันเบื่อซะเหลือเกินนะฮะ ผมก็เลยจะมาท้าดวลกับคนทั้งเซิร์ฟกันครับผมโดยที่ผมจะมาที่อันดับนะครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่อันดับ62นะฮะพลังอยู่ที่2,100,000นี่ครับผมจะมาดวลกับอันดับ100แล้วก็ไต่ไปทีละ10ทีละ10อันดับ มาดูซิว่าผมจะไต่ได้สูงสุดถึงอันดับที่เท่าไหร่นะฮะเรามาเริ่มกันที่อันดับที่1ครับกูชอบ อีนะครับผมกูชอบ อีนะครับผมเขาชื่อกูชอบอีนะฮะโอ้โห ชื่อนี่ สองแง่มสามแง่มจริงครับผมช่วงนี้โอ้โหก็เรียกว่าเราติดพิษถึง3ตัวผมแล้วราชาได้เราฟันไปหนึ่งทีครับฟันฟันฟัน 80,000 800,000นะครับผม803,000แล้วคีบิตมาเราปล่อยเข้าไปตัวนี้มูดดามไปดูที่ 30% ตูม1,100,000นะครับผมไม่ยังไงล่ะครับมันยังไงล่ะครับงูแข็งเรามาจากทีมฝั่งเขามาครับผมดูสตาร์หรือเปล่าสตาร์หรือเปล่าไม่สตาร์นะครับผมกุลิวัตเราไม่ติดสตาร์แล้วฝั่งเขาโดนสะท้อนตายไปหนึ่งตัวแล้วดวงต่อยไปฝั่งนู้นตายไปอีกหนึ่งตัวครับผมโอ้โดนพิษปล่อยไปตายอีกตัวและชนิด เรียบร้อยครับผมพิชิตอันดับที่100ได้แล้วนะฮะโอเคครับผมมาก็มาที่อันดับที่90กันเลยดีกว่านะครับ คนนี้นะครับชื่อภาษาเว้ย กดผิดอันนั้น89เฉยเลย คนนี้นะครับ อ๋อ อารีนาเขาอันดับที่89แต่ว่าเขาอยู่ที่อันดับ90นะฮะลืม เอาครับผมมา เรามาเจอกันอันดับที่90กันต่อแล้วครับผมว่า เราจะจบเขาได้ใน1 turn หรือว่าต้องยื้อไป turn ที่2ครับฝั่งนี้เขาได้เปิดก่อนแล้วผมบอลทองเขายิงมา1ทีเจ็บอยู่แนว8นะครับผมแต่ว่าทีมเรามี นะผมมีกิโลทำให้ไม่เจ็บเลือดไม่ลดเลยครับผมและช่วงนี้เราโดนสตาร์ทไปลมหายใจกดจากทีมกลบ้านผมปล่อยพิษเข้าไป2ตัวผมบูดาเมดูที่ 20% แล้วราชาเทคนิคพิษเราฟันไปหนึ่งฟุ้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 งโอ้ย1 ล้านมาโอ้โห ทีมเขาไม่ค่อยมีกอดฮะทีมเขาไม่ เอาพายุลูกจากทีมฝั่งเขาโอ้โหทีมเขาเลียวอยู่เหมือนกันนะฮะผมแม่จะได้ยังไงฮะคีย์บุตรพนายจากฝั่งผม3ตัวหนึ่งนี้ปัง500,000ครับผมแม่โอ้ยโดนสะท้อนตายครับผมโกลิบัตโอ้ย ถูกแล้วครับโกลิบัตจากฝั่งผมโดนสะท้อนตายไปหนึ่งทีแล้วชนี้ ยังไงครับผมต่อยไปหนึ่งทีฮะแม่ โอ้โห ราชาไทยเราโดน stun ไปก็เลยไม่ได้ใช้ ulti ครับผมราชาเลนิพิโรเราตีมาหนึ่งทีโอ้โหต้องเข้าถึง turn ที่2นะฮะแม่ อันดับที่90นี้ก็ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมป้ามจบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่เราชนะอันดับที่90มานะผมเราก็มาเจอกับคุณ อันดับที่80คาริมะนะครับผมแม่ก็มาดิครับคุณคาริมะ ผมจะมาตวนกับพวกคุณทั้งเซิร์ฟนี่แหละแต่ว่าจะให้ผมไปสู้ทีละ100คนก็เกินไปนะฮะผมก็เลยจะมาสู้ทีละ10คนก่อนนะตอนนี้โอ้โหติดพิษไปถึง3ตัวแบบนี้ครับผมราชาได้ลบฟันไปหนึ่งที่ซึ่งตั้งซึ่งตั้งซึ่งฟูโอ้โห900,000นะผมตายถึง2ตัวและติดพิษไป1ตัวแบบนี้เพิ่ม
Okay.
damage อยู่ที่ 10% นะครับผม4ตัวปึ้ง900,000โอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่ทีมข้างหลังนี้เขาเจ็บมากผมต่อยไปหนึ่งทีแล้วชนี้ยังไงฮะ แม่อุ้ยโอ้โห ยังเหลือรอดอยู่เลยเนี่ยโอ้โห เข้าอยู่ turn ที่2นะครับผมปล่อยพิษปล่อยฟุบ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 ไป ไม่มี stun นะครับผมจนนี้ยังไง ลมหายใจกดจากทีมฝั่งผมฟุบโอ้โห turn ที่2อยู่นะครับผม ต่อไปเราไปเจอกับคุณอันดับที่70นะครับผมชื่อว่าบาวิวนะโอ้โหพลังอยู่ที่2.6 ล้านกันเลยทีเดียว แม่ พอๆกับเราเลยนะ เราก็อยู่ที่2.6 ล้านอยู่นะฮะผม จากนี้ยังไงครับ แม่แต่ว่าเราได้เปิดก่อนอยู่เสมอครับผมกดว่าเราเร็วมากปล่อยลมหายใจกดเข้ามาหนึ่งทีแล้วติดพิษอยู่ที่2ตัวผมเพิ่ม damage อุ้ยโอ้โหโคตรแรงมันมีกาโล ชิบหายแล้วมันมีกาโลแต่แรงยังไงครับแรงยังไงโกลิบัสเราก็ฮิวเลือกกันมาเอ้ยทำไมไม่ฮิวเลือกกันมามางง เอ้า ไม่เป็นไรฮะ ตายหมดเหนียวแปด เอาดิฮิวเลือกกลับมาแล้วครับผมช็อตนี้ยังไงครับปังจิตทะลวงจากที่ฝั่งเขาปล่อยเข้ามาหนึ่งทีเสื้อไปหนึ่งทีตายตายหนึ่งตายหนึ่งครับ ก็มาดิครับติดพิษไปหนึ่งปล่อยมาจากกาโลฝั่งเขาบวบบวบบวบบวปุ้มโอ้โห1.1 ล้านแต่ว่าเราก็มีโล่ครับโอ้โดนสะท้อนตายหมด กาโลเอ้ยกาโล ยังไงล่ะกาอุ้ยติดไม่ย่อท้อแม่มึงโหดเหรอ สวยครับแม่ทีมฝั่ง อันดับที่70นั้นมีกาโลนะผมแต่ว่ากาโลรู้จะซื้อเกียโรได้ คุณบาวิวเราชนะเป็นที่เรียบร้อยนะผมต่อไปเรามาเจอกับอันดับที่60นะครับผมพลังเยอะกว่าเรานะฮะไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือไม่นะผมแต่ว่า เขาไม่มีเกียร์โลนะเราก็น่าจะไหวอยู่แล้วนะฮะ ช็อตนี้ยังไงอุ้ยเด็กเขาเร็วมาก เด็กเขาโลขาโดนบาดเข้ามาหนึ่งทีครับโกลิบัสเราจะโดน stun หรือเปล่าไม่โดนนะครับผมแม่รอดอยู่ไปหนึ่งทีแล้วช็อตนี้โกลิบัสฮิวเลือกกลับมาพร้อมกับพ่มลมหายใจกับวูบวูบมาหนึ่งที300,000ติดพิษอยู่ที่2ตัวแล้วช่วงราชาติดีพลเราฟันมันทีฟุ้ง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 ฟาม900,000ฮะผมยังไงคีบิดพลังจากที่ฟังผมปล่อยมาหนึ่งที1 ล้าน1 ล้าน1 ล้าน 4อุ้ยแรงอยู่เนี่ย8แล้วชนี้ครับโอ้ยโดนพิษตายครับผมโดนพิษแบบแบบไม่โดนด้อยต่อยล้วงต่อยไปที เอาดิมันเนี่ย จบอุ้ยไม่จบโอ้โหกำลังจะบอกว่าจบใน turn เดียวแต่ว่าแม่ เด็กเขายังอืดอยู่ครับผมปล่อยมา โดนสตาร์ทไปหนึ่งทีครับผมโกลิบัสของเราแต่ว่าเอา โดนสะท้อนตายครับผมแม่ อันดับที่60เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยครับผมวันนี้เราก็มาเจอกับคุณอันดับที่50นะฮะ ชื่อว่า Power นะครับผมยูกิว Dark Slayer นะฮะ แม่ ยังไงครับผมโอ้นี่เขามีตัว meta เก่าอย่างอะไรนะฮะอย่าง ซอมบี้แมนนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรเอามีลมหายใจโกดจากโกดิบัสปล่อยพิษโดนไป2ตัวครับผมชนนี้ราชาได้หนึ่งเรื่องฟันหนึ่งทีบูดาเมจอยู่ที่ 20% แล้วต่อไป9 แสนนะครับผมตายไป1ตัวครับผมยังไงล่ะมันยังไงล่ะคิดเป็นอะไรเราเพิ่มปริมาณที่ boost damage อยู่ที่ 10% ปล่อยไป1 ล้านนะครับผมโอ้ย boost damage อยู่ที่ 10% นะเพราะว่าติดพิษอยู่1ตัวเท่านั้นไอ้ทีนี้ซอมบี้แมนลงไปนอนกับพื้นนะครับผมแล้วทีนี้ยังไงต่อปล่อยพิษอีกทีแล้ว โอ้ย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  วูบไปโดนสะท้อน
ตายนะ
อุ้ยกลัวตาย โอ้กริบัสผมนี่ค่อนข้างบางนะครับผมแล้วยังไงต่อยังไงต่อ ไม่ตายสักทีเหรอด้วงไม่ตายสักทีเหรอด้วง ว้าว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 โอ้โหสิงโตขวดเข้ามาหนึ่งทีครับทำให้ทีมของเรากระดูกหักถึง2ตัวแล้วพายุลงจากทีมฝั่งเขาปล่อยเข้ามาหนึ่งทีแม่ค่อนข้างสูสีคู่ขี้อยู่นะครับแต่ว่าเลือดเราเด้งคืนกลับมาด้วงเราเด้งคืนกลับมาครับผมแม่คอของเกโรนั่นคือโกงจัดประหลาดบอกครับผมชนนี้เกโร คิวบิดพันไลบอกมาฟาบ ยังไงล่ะครับอันดับที่50ก็ไม่คานามือหลอม เราก็ไต่มาสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับผม ก็ทำให้เริ่มตึงแล้วนะเริ่มตึงแล้วนะโอ้ชิบหายแล้วคุณมาเจอกับพ่อมึงอานะครับผม พ่อมึงอานี่อันดับที่ 40 นะครับผมเหมือนจะสู้เขาไม่ได้นะฮะ แหมไอ้ผู้อริของผมนะฮะคนนี้ตอนนี้เขามีเกโรอยู่นะครับผมทำให้เราปล่อยพิษมาหนึ่งทีปล่อยพิษติดพิษไป3ตัวนะครับผมยังไงอ่ะพ่อมึงอ่ะสู้อ่ะฟุบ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  อุ้ยทำไมมันถึกจังวะนี่ขนาด boost damage อยู่ที่ โอ้ boost damage อยู่ที่ 30% แล้วโอ้โหแรงโคตร ยังไงต่อยังไงต่อ แต่เขาฮิวเลือดกลับมาครับผมคิดเป็นอะไรเจ้าทีมผมโหยตัวติดพิษ1 ล้านนะครับผมโอ้ทีมเขาถึกเกิน โอ้เกาะเขาเยอะมากโอ้แล้วคิดเป็นอะไรจะฟื้นของเขามาหนึ่งเตียวแล้วผมเลยอยู่นี้5ปุ๊บโอ้โหล้านหนึ่งโอ้โหชิบหายละ แม่สู้ไม่ไหวจริงฮะสู้ไม่ไหวจริงยังไงต่อยังไงโอ้ตายโอ้ ไม่ได้ด้วยเลยก็ต้องเอาด้วยโกนไม่ได้โกนเอาคราครับผมแม่ยังไงอะยังไงล่ะมึงโหดมึงก็โดนพิษต่อยตายโดนพิษต่อยตาย ผมมีสถานะนะครับผมมีโดนพิษต่อยตายโอ้มันก็มีนี่ว่า มันมีมันม่วงนะครับมันมีม่วงแต่ว่าม่วงตายไปแล้วตอนนี้ยังไงโอ้ติดไม่ย่อท้ออีกเหรอโอ้ตอนนี้ยังไงครับโอ้โห หิวเริ่มกันมาเต็มหมดเลยผมก็หิวเริ่มกันมาเต็มมันก็หิวเริ่มกันมาเต็มแล้วยังไงต่อครับ มาดูว่าใครจะอึดกว่าใครนะครับผมด้วงฝั่งเรามาทุกเชื้อต่อเข้าไปทีฟอบไป มันยังไงครับมันยังไงครับเฮ้ย ตายหมดอดแดกครับผม ที่ของผมนั้น เสียเปรียบตรงที่ว่ามันม่วงของเราตายไปก่อนนะครับมันม่วงของเขานี่ทำ พ่นเอาทำพิษเอาเราพันเงาเราครับผมพูดอะไรของเขานะครับ พูดอะไรของเขาครับคุณห้องกันทดลองฟันเป็นทีไม่เจ็บไม่คันครับดวงเราถึก จัดมันหุ้งชนะต่อเขาบางทีตายสักทีเหอะตายสักทีครับตายสักทีเหอะโอ้โหไม่ตายด้วยครับแม่ถึกเกิน แต่ว่าไม่เป็นไรไม่ได้ด้วยกลก็เอาด้วยบนคาถาตาย เอาดิเอาดิใครอยู่ใครจะไปตันอะตอมจะฟังเขาต่อยผู้อย่างแรงไม่นะเฮ้ยดูสวยสวยอยู่มันหุ้งชนะต่อยเข้าไปตายดูดึกขึ้นกับปลาเอ้ยมันยังไงล่ะพ่อมึงอ่ะมึงอีกแล้วเหรอมึงอีกแล้วอ่ะคู่อาลีผมโอ้โหโอ้โหเกลือ และแล้วนะครับเราก็ชนะพ่อมึงอ่ะอีกแล้วนะครับผม โอ้แต่ว่าตึงมากครับผมคุณคนนี้พ่อมึงอานะฮะพลังอยู่ที่2,400,000ซึ่งมีกิโลด้วยทำให้โคตรตึงนะฮะ เราก็จะมาผ่านเสร็จเราก็จะมาโดนกับคุณอันดับที่30นะครับผม30อย่างแจ๋วนะฮะโอ้ ดูจากทีมแล้วไม่น่าจะชนะนะเพราะว่าทีมเขามีเด็กตัวโกงๆนั้นเลย ไอ้นี่มันสายเติมนะฮะหมอนี่ โอ้โห หมอนี่มันสายเติม สายฟรีมาเจอกับสายเติมมุมสายฟรีปล่อยพิษไปถึง3ตัวติดพิษ3ตัวนะยังไงต่อราชาติดีพิษโลฟันมาหนึ่งทีฟบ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 1 ล้านฮะบุ่ม1 ล้านเจ็บอยู่นะยังไงอะยังไงอะหิวเลือดกลับมาแต่ว่าเราขอทิวอีกที6ตัว6ตัวอยู่ที่1.3 ล้านครับผมจนนี้เขาไม่มีฮิวเลือดแล้วนะคุณไม่มีฮิวเลือดแล้วนะครับโอ้ ฮิวอยู่ว่ะ โอ้โห ก็เลยว่าเอ้ย โบลอสเขาฮิวเลือดกลับมาเต็มนะผมจะยังไงมันโกกิซีจากฝั่งเขาต่อยเข้ามาหนึ่งทีโฟโอ้โห ตายหมดโอดแดกครับผมกิบิตพลังจากทีมฝั่งเขาปล่อยไปถึง2ตัวครับผมซึ่งทำอย่างนี้ดี300,000ฮะยังไงต่อยังไงต่อครับ ต่อยธรรมดามาแต่ไม่เจ็บไม่คันนะครับผม นอนลงไป คุยกันล่างมะม่วงแต่ว่าเดี๋ยวก็ฟื้นกลับมาฟินิกฟื้นกลับมาแล้วปล่อยโอ้โหใส่แตกอีกตัวโอ้ ผมใส่เติมไม่ได้ครับเขามีแต่ตัวโอ้โหดูดิมีฟีหนึ่งแมน มีโกเคสึมีโบลอสมีทุกตัวที่เป็น ไม่บอกถ้าบอกว่าไม่เติมนี่ผมไม่เชื่อนะฮะ โอ้ กาโลตอนมาอย่างเจ็บแต่ว่ายังไงต่อ ไม่ไหวจริงๆและแล้วเราก็แพ้อันดับที่30นะครับผม ไอ้หมอนี่มันเป็นสายเติมนะมัน โกงเกินว่าเรายังไม่ยอมถอดใจครับผมเพิ่งส่องมาซึ่งรู้สึกว่า เราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะผมก็มาขอดวลกับคุณอันดับที่20นะครับผมในอันดับที่20นะฮะ โอเค ไป ดูกันอันดับที่20ต่อคือเมื่อกี้ผมเจอคุณเติมตังไงถ้ามีไงถึงจะชนะ โอ้เชื่อผมผมสู้ได้อยู่แล้วเนี่ย ลมหายใจกดปล่อยเข้าไปหนึ่งทีครับผมติดพิษไปถึง3ตัวผมแล้วชนนี้เราใช้ได้เลยฟับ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 1 ล้านนะผมตายไป1ตัวแล้วฮะอันดับที่20ตายไป1ตัวแล้วนะครับผมยังไงต่อยังไงต่ออันดับที่20ของเซิร์ฟโดนพิษต่อยไปตายนะครับผมแม่ชนนี้ยังไงครับ ว้าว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 สิตัวขวดเข้ามาติดกระดูกหักไป1ตัวแต่ว่ายังไงครับยังไงครับโอ้โห หลายชาติดีพิโรธฟังมาฟุบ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 1,300,000แรงโคตรโอ้โหตายอยู่โอ้ยเดี๋ยวโดนพิษนะโดนสะท้อนตายนะแล้วชนนี้ยังไงฮะ ยังไงครับ ยังไงครับแม่เฮ้ยโดนตายหมดโดนพิษตายหมดเฮ้ยตายไปอีกตัวโอ้โหลาก่อนเบิร์ดแมนชื่อเบิร์ดเดย์แมนแห้งนะครับผม แต่แล้วเราก็ชนะมาถึงอันดับที่20นะครับผม แพ้เมื่อกี้คนตัดต่อตัดทิ้งนะฮะ ตัดทิ้งไป เราก็มาต่อกันเลยดีกว่านะครับเรามาถึงอันดับที่20แล้วนะฮะ เราจะมาโดนกับคุณอันดับ10กันโอ้โหพลังอยู่ที่3 ล้านเลยเหรอ แม่ ก็มาดิครับ3 ล้านแล้วยังไงอ่ะอันดับ10ผมกลัวคุณที่ไหนอ่ะโอ้ผม โดนมาถึงอันดับที่20แล้วอ่ะผมไม่แพ้ใครเลย เป็นไงต่อครับแทงท็อปผมแล้วจะฟังเขาปล่อยมาโอ้โหแรงอยู่ แต่ไม่เจ็บนะครับเราหิวแล้วกลับมาแล้วฝั่งเขาปล่อยหมัดกาโลมาครับผม โอ้โห โคตรแรงแต่ว่าหิวเลือดกลับมาได้ครับผมลมหายใจกดจากที่ฝั่งผมปล่อยเข้าไป เสียงหายเสียงหายโอ้เสียงแหบเสียงแห้งกันไปเลยครับส่วนนี้ครับหลายชาติที่บอลฟันไปฟุบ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 800,000โอ้โห เกาะเยอะเกินอุ้ยโดนกาโลต่อยเข้ามาแล้วหมัดโกกิซึ ต่อยเข้ามาฟาบไปอย่าตาย หมัดโกกิถูกแล้วถูกแล้ว เกียโลของเราตายก่อนที่จะได้ โจมตีนะผมแม่น่าเสียดายจริงๆแต่มันได้ด้วยก็ต้องเอาด้วยโกนครับ ตอนนี้ damage เราไม่พอแต่ว่าเรามีพิษนะฮะฝั่งเขาติดพิษเยอะมากแล้วมีมันม่วงด้วยมันม่วงนี้ไม่ตายอ่ะ เห็นไหมเขาล่วงไปอีกตัวล่วงไม่ล่วงเลยเอตายแล้วมันม่วงผมล่วง ยังไงครับแทงท็อปอบล้านไปแต่ไม่เจ็บไม่คันหรอกเพื่อนไม่เจ็บไม่คันหรอกครับโอ้โหเจ็บอยู่แต่ว่าฮิวเลือดกลับมาได้ครับผมบอกเขาก็ฮิวเลือดกลับมาโอ้โหพิษผมทำอะไรมันไม่ได้ โอ้โหอันดับที่10นะครับปล่อยมาจากโกเกซือต่อเข้ามาฟึบฟึบโอ้ ดวงเรายังอืดอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเมื่อกี้ฟินิกแมนกับซอมบี้แมนนอนไป ลงกับพื้นนะฮะ แม่ แพ้อีกแล้ว หลังจากที่เราแพ้อันดับที่10นะฮะผมก็จะ ลงมาเรื่อยๆว่าผมจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ มันนี่อันดับที่11นะฮะ ผมจะมาดูกับอันดับที่ 11 นะครับผมยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เว้ยคือผมคิดว่าผม เจอพวกเติมตังครับผมเจอพวกเติมตังเขาสู้ไม่ได้อยู่แล้ว ยังไงต่อครับโอ้โหฝั่งเขาเร็วเกินเร็วถึง3ตัวเลย จะรอดหรือเปล่า บอลทอปปล่อยเข้ามาฟึบโอ้โห ตาย โอ้ไม่ได้ boost damage เลยครับไม่ boost damage ไม่เป็นไรโอ้600,000นะผมโอ้โหถึกเกินไอ้หมอนี่ มาให้ อันดับที่11นะผมเชื่อไปโอ้ยเหลือ2ตัวอีกเยอะ มัด ฮุกอชุระต่อเข้าไปฟาบฮิวกลับมานะผมแม่ยังไงล่ะมันยังไงล่ะโอ้โห โดนมาทีลึกต่อยมาดิต่อยให้แรงแรงกว่านี้ขอพี่ขอแรงกว่านี้น้องพี่ขอแรงกว่านี้ หมัดฮุกโอ้ยโลมาเทลึกจากฝั่งผมเอ้ยเฮ้ยตายไปตัวโอ้โห ไอ้นั่นเจ็บนะฮะไอ้นั่นเจ็บนะทัศมุกิเจ็บนะครับผมเพราะว่าเราใส่ชุดปลาเถื่อนยังไงแล้ว แต่ว่า ฮิวเลือกกลับมาอุ้ยฝั่งเขาไม่ฮิวเลือกเขาไม่มีกิโลนี่มาเขาไม่มีกิโลนะฮะผมเขาไม่ได้ฮิวเลือกกลับมานะผมเราฮิวเลือกมาแล้วเขาโดนสะท้อนไป ตอนนี้ทัศมุขอเถอะทัศมุกิตายแน่นอนผมมีหวังผมหวังมีผมหวังมีผมมีหวังอยู่โอ้ยโอ้ มันไม่ตีด้วงผมมา เอ้ยผมมีหวังอยู่เนี่ยผมมีหวังอยู่เนี่ย โอ้ยโดนตายไม่ได้ด้วยเลยเกินเรื่องอาโมนด้วยคาถาโดนไฟไปโดนไฟไปสวยยังไงครับยังไงครับ เด็กสตาร์ทมาโดนสตาร์ทหรือเปล่าครับต้องมาลุ้นต้องมาลุ้นไม่โดนไม่โดนผมไม่โดนสตันแล้วโดนสะท้อนตายยังไงอ่ะโอ้โหชิบหายแรงเกิน บอลทองแรงอะไรป้านาน โอ้แต่ว่าผม I am the champion I failed and fail ต้องบอกเลยครับว่า เขานั้นโหดจริงๆนะครับเขามาไกลถึงอันดับที่ 11 เลยจริงๆ เขานั้นอยู่ที่อันดับที่ 62 นะฮะแต่ว่าเขาสามารถเอาชนะอันดับที่ 11 ได้ โดยที่เขาไม่แพ้ใครเลยแค่เขาแพ้แค่อันดับที่ 10 นะฮะเขาไม่เคยแพ้ใคร ที่ดวลมาเลยนะครับผมแสดงว่าฝีมือของเขานั้นอยู่อันดับที่ 11 นะฮะ โอเคครับผมวันนี้ผมก็มาสูงสุดได้อยู่ที่อันดับที่ 11 นะครับผมแต่ระหว่างทางก็มีแพ้บ้างมีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอันดับก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรพลังเยอะก็อาจจะแพ้คนที่พลังน้อยกว่าก็ได้ถ้าจัดทีมดีๆนะครับผม และตัวที่เดอะแบกที่สุดที่ไปดวลกับคนทั้งเซิร์ฟนั่นก็คือ เกโลเกโลนะครับผมถึงแม้ว่าพลังจะเยอะกว่าเป็น3 ล้านต่อ2 ล้านแต่เมื่อเรามีเกโลก็ทำให้ทีมเราอึดและสามารถพลิกชนะมาได้ในที่สุดนะครับผมและนี่แหละครับก็คือคุณประโยชน์ของเกโรตัว meta ตัวใหม่นะฮะ วันนี้ก็ไม่อยากจะขิงเยอะเลยอันดับที่ 11 ของเซิร์ฟก็ล่วงมาแล้ว ก่อนจากกันผมมีคำถามจะมาถาม คุณคิดว่าตัวละครใดสามารถแก้ทางเกโรเกโรได้ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะผม วันนี้ก็เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ บ๊ายบายครับ